กำลังต่อสู้กับระบอบทักษิณจำแลง โดยที่มีระบอบทักษิณจริงๆเป็นตัวปั่นกระแสให้ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมาคุยกับพี่น้องในหัวข้อเรื่อง การสร้างกระแสแลนด์สไลด์ กับการเลือกผู้ว่ากทมครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าขณะนี้ ระบอบทักษิณ ได้พยายามปูกระแสการสร้างกระแสแลนด์สไลด์ขึ้นมาเรื่อยๆยังมีการจัดกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆก็พยายามปลุกระดมเพื่อสร้างกระแสแลนด์สไลด์ เพราะว่าระบอบทักษิณไม่ได้ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมโดยตรง แต่ก็มีระบอบทักษิณจำแลง ได้ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทม การทำงานของเขาทั้งสองส่วนทั้งระบอบทักษิณและระบอบทักษิณจำแลง ได้ทำงานควบคู่กันไป โดยที่ระบอบทักษิณก็พยายามปั่นกระแสแลนด์สไลด์ ระบอบทักษิณจำแลงก็พยายามอ้างว่าไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง แต่สุดท้ายโซเชียลมีเดียก็ได้พยายามไปขุดคุยเอาข้อมูลต่างๆมาชี้ให้เห็นว่าระบอบทักษิณจำแลงนั้นน่ะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของระบอบทักษิณ และได้ชี้ให้เห็นว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่คุณมีอำนาจในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้ระบบการบินของประเทศมีปัญหานำไปสู่การบินไทยเจ๊ง และนำไปสู่การออกใบอนุญาตการบินให้กับบริษัทต่างๆเต็มไปหมด แม้แต่ คุณอริสมานพงษ์เรืองรองโดยภรรยาก็เป็นเจ้าของสายการบินนั่นคือผลงานของเขาแต่ไม่เป็นไรฮะ เรากลับมาสู่กระบวนการตรงนี้เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้าย ที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากทม ผมถึงพยายามให้พี่น้องกรุงเทพทุกท่านตั้งสติฮะ เรากำลังต่อสู้กับระบอบทักษิณจำแลง โดยที่มีระบอบทักษิณจริงๆเป็นตัวปั่นกระแสให้ ดังนั้นการปั่นกระแสช่วงนี้การปั่นกระแสแลนด์สไลด์ ในช่วง timing ในเรื่องการเลือกตั้งใหญ่มันยังไม่ถึงเวลา อย่างที่เรารับรู้ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งใหญ่เมื่อไหร่ โอเคอย่างดีก็อาจจะหลังการประชุมเอเปกหรืออาจจะครบเทอมก็ได้ไม่มีใครรู้ แต่ timing ที่เหมาะสมการปั่นกระแสแลนด์สไลด์มันจริงยังไม่ใช่เวลาของมัน แต่ถามว่าทำไมเขามาปั่นช่วงนี้ เพราะเขาต้องการให้การปั่นกระแสแลนด์สไลด์ของระบอบทักษิณ ไปเอื้อกับผู้สมัครของระบอบทักษิณจำแลง เพราะถ้าสมมุติว่าเขาชนะเลือกตั้งผู้ว่ากทมสิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นผลในทางจิตวิทยาไปปั่นกระแสแลนด์สไลด์ในช่วงเรื่องการเลือกตั้งครั้งใหญ่ก็คือเลือกตั้งสสทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องตระหนัก และผมอยากจะ ฝากพี่น้องพวกเราทุกท่านของฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมันคงจะสกรีนเหลือไม่กี่เบอร์ละ ผมคิดว่าเราต้องใจกว้างซึ่งกันและกันเนี่ยในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ใครที่มีโอกาสชนะเราก็ควรจะเลือกเบอร์นั้น ตรงไปตรงมาฮะ ใครที่มีโอกาสชนะก็ควรจะเลือกเบอร์นั้น แต่ณขณะนี้ก็จะมีพวกเราบางส่วนที่พยายามไปปั่นกระแสในโซเชียล เอา engagement หรือการการเอาเข้าถึงในโซเชียลมาเป็นตัวปั่นว่า เบอร์นี้เบอร์นั้นน่ะได้รับการเข้าถึงสูงมากซึ่งมันไม่ใช่ การ engagement ของผู้สมัครท่านหนึ่ง และเอามาเป็นข้ออ้างว่าเป็นกระแสที่แรงมันไม่ใช่เพราะเขาเข้ามาด่า เขาเข้ามาด่าลุงเข้ามาด่าคนนู้นเข้ามาด่าคนนี้ มันไม่ใช่ผลโพล การที่จะอ้างผลโพลของคนที่มีโอกาสชนะ เราต้องเอาผลโพลของสำนักที่น่าเชื่อถือที่สุดในประเทศ ผมยืนยันนะครับว่าวันนี้ในวงการของคนทำโพลเนี่ย เราถือว่า สำนักนิด้าโพลเป็นสำนักที่น่าเชื่อถือมากที่สุด และล่าสุดสำนักนิด้าโพลก็ประกาศชัดเจนนะว่า ใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์สองใครเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าและเบอร์หก ดังนั้นเราจะเห็นชัดเจนว่าใครอยู่เบอร์ไหน เราควรจะให้คนที่ได้รับ โอกาสเบอร์สองและผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องพวกเรา ร่วมกันตัดใจ ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งทะเลาะกันว่าใครเก่งกว่าใครใครดีไม่ดีใครอายุมากใครอายุน้อยณเวลานี้เพราะถือว่า ทุกๆคนได้ต่อสู้กันมาเป็นเดือนและผลโพลของสำนักที่น่าเชื่อถือที่สุดได้เรียงลำดับมาให้เราตัดสินใจแล้ว ดังนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราวันนี้ไม่มีเหตุผลละวันนี้สุดท้ายเพราะเหตุผลเราสู้กันมาเป็นเดือนละ เราควรจะต้องเลือก คนที่คิดว่า สำนักโพลที่น่าเชื่อถือวางเป็นอันดับ ที่มีคะแนนสูงสุดของกลุ่มพวกเรา ในฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณและระบอบทักษิณจำแลง ผมตรงไปตรงมาฮะผมคิดว่าณขณะนี้คุณอัศวินหมายเลขหก ผลโพลนี่ได้ยืนยันออกมาชัดเจนว่า มาในลำดับที่มากที่สุดของพวกเรา จึงอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านฮะ รักใครชอบใครไม่เป็นไร เราเก็บไว้ก่อน แต่เราเอาอนาคตของประเทศเป็นตัวตั้ง เพราะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมรอบนี้จะมีผลในทางจิตวิทยา ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้ง ครั้งใหญ่ของประเทศ วันนี้เลยอยากอยากบอกพวกเรานะฮะโดยเฉพาะพวกเราบางฝ่ายที่พยายามไปปั่นข้อมูลที่ไม่เป็นจริงมาในกระแสโซเชียลและทำให้หลายคนสับสนเพราะเช้านี้เนี่ยมีคนโทรศัพท์มาถามผมเยอะและมีการอธิบายกันทุกคนก็เข้าใจ ผมยืนยันกับพวกเราทุกคนว่า เราก็ใจกว้าง ไม่ใช่เวลาที่มาบอกว่าใครหนุ่มกว่ากันใครแก่กว่ากันใครดีกว่ากันใครไม่ดีกว่ากันแต่ทุกครั้งทุกคนเนี่ยได้รับการกลั่นกรองจากประชาชนแล้ว และผลโพลของสำนักที่น่าเชื่อถือที่สุดน่าจะเป็นตัวชี้ที่เหมาะสมที่สุดในการตัดสินใจ นี่คือสิ่งที่ผมจะคุยกับพี่น้อง ประเด็นที่ผมต้องแถมอีกนิดหนึ่ง คือขณะนี้ คณะกรรมาธิการแก้ไขกฎหมายลูก ได้มีการลงมติ เรื่องบัตรสองใบนะฮะเราถือว่าบัตรสองใบผ่านละ ยังมีข้อถกเถียงอยู่ว่าจะเป็นบัตรสองใบแบบหารร้อยกับบัตรสองใบแบบหารห้าร้อย เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะฮะผมให้พี่น้องอธิบายให้พี่น้องฟังอย่างนี้ว่า ระบบบัตรสองใบ ถ้าเป็นแบบระบบบัตรสองใบหารร้อยเนี่ยคนรุ่นที่ผ่านรัฐธรรมนูญปีสี่สิบที่มีการเลือกตั้งเนี่ยอันนั้นคือระบบบัตรสองใบแบบหารร้อย ซึ่งเป็นระบบบัตรสองใบที่ระบอบทักษิณเรียกร้องมาตลอดซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะ อะไรที่ศัตรูเรียกร้องพวกคุณก็ไปทำให้เขาอันนี้ผมแปลกใจมาก ระบบบัตรสองใบแบบหารร้อยก็คือเขา คนที่มีเงินเยอะมีของเยอะมีอำนาจเยอะมีอะไรเยอะแล้วแต่ไม่ได้เป็นฝ่ายได้เปรียบ นอกจากได้สสเขตแล้วคุณก็จะได้สสบัญชีรายชื่อมาแถมอีกมันจะได้ยิ่งมากขึ้น ซึ่งมันไม่ได้สะท้อนหลักการของรัฐธรรมนูญจริงๆ อันนี้คือระบบบัตรสองใบแบบร้อยหารร้อย แต่ระบบบัตรสองใบแบบแบบหารห้าร้อยก็คือ ระบบบัตรสองใบที่ยังอิงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ไม่ต้องการให้คะแนนเสียงตกน้ำ ก็คือยังคำนึงถึงทุกๆคะแนนเสียงยังมีความหมาย ก็เท่ากับว่าถ้ามีการหารห้าร้อยถ้าพรรคการเมืองพรรคไหนได้สสเขต เยอะแล้วสสพึงมีคุณได้สสพึงมีจำนวนนี้คุณได้สสเขตมากกว่า ก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้สสบัญชีรายชื่อ แต่ถ้าสมมติคุณได้สสพึงมีขนาดนี้คุณได้สสเขตต่ำกว่าคุณก็มีช่องว่างตรงนี้ได้เป็นสสบัญชีรายชื่ออันนี้คือระบบบัตรสองใบที่หารห้าร้อยก็คือถือว่าเป็นระบบสสพึงมี ขณะนี้ต่างฝ่ายต่างถูกฮะ ไอ้ฝ่ายหารร้อยก็อ้างมาตราเก้าสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญ ฝ่ายหารห้าร้อยก็อ้างมาตราเก้าสิบสามและอ้างมาตราเก้าสิบสี่ของรัฐธรรมนูญ เพราะมีการกำหนดสสพึงมีไว้ ก็เท่ากับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ห่วยมาก ที่มีการแก้ไข ถามว่าทำไมห่วยเพราะมีการแก้ไขแบบมั่วๆเนื่องจากว่าแก้ไขไม่ครอบคลุม จึงทำให้แม้แต่รัฐธรรมนูญก็มี มาตราที่ขัดแย้งกัน ก็อย่างที่บอก บัตรสองใบแบบหารร้อยอ้างมาตราเก้าสิบเอ็ด บัตรสองใบแบบหารห้าร้อยอ้างมาตราเก้าสิบสามและเก้าสิบสี่ แต่ไงก็แล้วแต่ฮะ ผมตั้งข้อสังเกตให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับว่า หลังจากที่คณะกรรมาธิการลงมติสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่า คณะกรรมาธิการลงมติเอาแบบหารร้อย ปรากฏว่า ระบอบทักษิณตีปี๊บฮะดีใจ เขาดีใจฮะเขาเฉลิมฉลองในโซเชียลมีเดียลองไปดูที่โอ้โหเขาขย่มเต็มที่ว่าแลนสไลด์แลนสไลด์เพราะทุกอย่างมันเข้าทางเขา ตอนรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเลือกตั้งปีสี่แปด เขาเคยได้สูงถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงฮะจากห้าร้อยเสียง คำถามที่ต้องถามผู้มีอำนาจนะว่าท่านจะเอาประเทศแก้ไขกติกาไปสู่แบบเดิมเหรอที่มีการปฏิวัติรัฐประหารเพราะมีการใช้อำนาจไม่ชอบทุจริตคอร์รัปชันเผด็จการรัฐสภา ยังไม่ต้องพูดถึงผลกระทบอย่างอื่นๆนะฮะ ท่านจะเอาประเทศกลับไปสู่ระบบนี้อีกแล้วเหรอ แต่อยากจะบอกพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับว่าพี่น้องใจเย็นๆเนื่องจากว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่คณะกรรมาธิการได้มีมติหารร้อยเนี่ยมันดูเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบ เพราะตามหลักการของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ากฎหมายลูก ที่มีการแก้ไขเนี่ย ในกรรมาธิการมีการโหวต สู้กันระหว่างหารร้อยกับหารห้าร้อยโหวตสู้กัน ปรากฏว่าโหวตหารร้อยชนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นหารร้อยหรือหารห้าร้อย ต้องมาสู้กันในที่ประชุมสภาใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ากฎหมายลูกเนี่ย เวลามาสู้ในที่ประชุมสภาใหญ่จะใช้สสและสวเจ็ดร้อยห้าสิบคนมาโหวตแข่งอีกครั้งหนึ่ง การโหวตแข่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่จบเลยฮะถ้าฝ่ายหารร้อยชนะก็คือจบแบบหารร้อย ถ้าฝ่ายแบบหารห้าร้อยชนะก็จะเป็นจบแบบหารห้าร้อยก็คือแบบสสพึงมี ผมก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้มาเล่าให้พี่น้องฟังว่า พี่น้องใจเย็นๆเรื่องมันยังไม่จบมันยังต้องไปต่อสู้ในชั้นชั้นรัฐสภา เพราะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ากฎหมายลูกเนี่ย เวลาพิจารณาจะใช้ทั้งสสสวเจ็ดร้อยห้าสิบคนเป็นคนโหวต ดังนั้นพี่น้องติดตามเนี่ยแต่อยากเตือนไปยังผู้มีอำนาจ สังเกตไหมครับว่าแค่กรรมาธิการโหวตเอาฝ่ายร้อยหารร้อยชนะห้าร้อย เขาดีใจนะ กลายเป็นว่าคุณแก้กฎหมายให้ฝ่ายค้านมาตีปี๊บดีใจ ข่มคุณว่าจะแลนสไลด์ แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดในระบบเกิดขึ้น ธรรมดาแล้วเนี่ยเวลาแก้กฎหมายแล้วฝ่ายรัฐบาลต้องดีใจ แต่ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลเงียบหงอยจ๋อย กลายเป็นปล่อยให้ฝ่ายค้านมาขย่ม ดังนั้น มีเวลาฮะผมทราบว่า กฎหมายฉบับนี้จะไปโหวตกันอีกครั้งหนึ่งในที่ประชุมใหญ่รัฐสภา ประมาณเดือนมิถุนายน และผลการโหวตจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันก็จะจบตามนั้น ถ้าโหวตหารร้อยชนะก็ระบอบทักษิณก็อาจจะจัดงานใหญ่ฉลองแลนสไลด์แน่นอนเพราะมันจบละ แต่ถ้า มาหารห้าร้อยมันก็จะเป็นแบบสสพึงมี ซึ่งสสพึงมีเนี่ยโอกาสที่จะแลนสไลด์ยากเป็นไปไม่ได้ละเพราะมันถูกกำหนดด้วยสสที่ควรจะมีตามที่ประชาชนเลือกพรรคการเมืองต่างๆและจะถูกมาคำนวณว่าควรจะมีสสแต่ละพรรคเท่าไหร่ แม้คุณมีสสเขตไปแล้วก็แล้วแต่นี่คือระบบสสพึงมีโอกาสที่จะเกิดแลนสไลด์ มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นระบบสสพึงมี วันนี้ที่พูดเรื่องนี้ก็ต้องการจะสื่อสารสองประเด็น ประเด็นแรกการที่ ระบอบทักษิณ หรือพรรคเพื่อไทยออกมาตีปี๊บแลนสไลด์ส่วนหนึ่งก็คือหวังผลในทางจิตวิทยาเพื่อหนุนระบอบทักษิณจำแลง ให้ประชาชนเข้าใจผิดและแลนสไลด์ แต่วันนี้ประชาชนตาสว่างรู้ว่ามีระบอบทักษิณจำแลง ดังนั้นในมุมกลับก็คือเรียกร้องฝ่ายต่อต้านทำความเข้าใจกันดีๆ เอาคะแนนจริงๆผลโพลที่น่าเชื่อถือมาเป็นตัวตัดสินว่าเราควรจะเทคะแนนให้เบอร์ใดเบอร์หนึ่ง ฝ่ายที่คะแนน ผลโพลออกมาไม่ ไม่ไม่ใช่ ผู้ที่จะชนะก็คือไม่ใช่หมายเลขสองเบอร์สองโทษทีไม่ใช่เบอร์สอง คนที่ได้คะแนนมาที่สอง เราก็ควรจะใจกว้างไม่ต้องไปแต่งตัวเลขแล้วช่วงนี้หมดเวลาแต่งตัวเลขอย่าเอาเรื่องที่ไม่ไม่ถูกต้องมาหลอกลวงพวกเรา แล้วควรจะเทคะแนนให้กับ ผมเชื่อว่าคุณอัศวินเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดณสถานการณ์ขณะนี้เนื่องจากว่าผลโพลของสำนักที่น่าเชื่อถือ เขามามีโอกาสที่จะสู้ได้และจะชนะ อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่สองที่จะมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชน การหารร้อยหารห้าร้อยมันหมายถึงอนาคตประเทศ ถ้าหารร้อยหมายถึงพรรคใหญ่จะกินรวบในอนาคต เหมือนตอนที่เขาเคยได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง แต่ถ้าหารห้าร้อย ก็จะเป็นระบบสสพึงมีแต่เพียงแต่ว่า พรรคใหญ่ก็ยังได้เปรียบเพราะว่ามีสสเขตสี่ร้อยคนมาแบ่งกันไป นี่นี่ก็คือระบบที่เกิดขึ้น ดังนั้นระหว่างหารร้อย กับหารห้าร้อย ยังไม่จบ จะไปจบในที่ประชุมรัฐสภา และก็จะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งแล้วโหวตครั้งนั้นจบแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นเลยฮะ จึงขอ เตือนไปยังผู้ที่มีอำนาจ โดยเฉพาะพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลฮะ เพราะท่านเห็นนะครับว่าช่วงที่ผ่านมา ฝ่ายค้านตีปีบระบอบทักษิณตีปีบพวกท่านเงียบจ่อยเลย มันกลายเป็นเป็นการแก้กฎหมายกติกาเลือกตั้งเพื่อให้คนเข้ามามีอำนาจในประเทศน่ะเข้าทางฝ่ายเขาเขาถึงตีปีบ ดังนั้นมันมีเวลาอีกไม่นานนะอีกประมาณสักผมคิดว่าโอเคประมาณสักเดือนหนึ่งที่ท่านมีสติไตร่ตรอง อย่าคิดแต่เพียงว่าจะทำให้พรรคการเมืองได้สสเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ว่าประเทศจะไปเผชิญปัญหาเหมือนเดิมหรือไม่ แล้วระบบพรรคการเมืองที่ดีควรจะคิดถึงว่าประเทศควรจะไปในทิศทางที่ดี ต้องย้ำเนี่ยต้องเอาประเทศอยู่รอดให้ได้ก่อนอย่าคิดว่าเราต้องการให้พรรคเรามากขึ้นพรรคท่านอาจจะได้สสน้อยลงแต่ประเทศไปได้ มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ดังนั้น ให้ท่านมีสติอีกครั้งหนึ่ง ตัดสินใจดีๆในการโหวตในที่ประชุมรัฐสภาเพราะจะใช้เสียงทั้งสสสวเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงในการโหวตว่า กฎหมายลูกจะออกมารูปหารร้อยหรือหารห้าร้อย ก็เลยขออนุญาตมาสรุปเล่าให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับ มีอะไรดีๆจะมารายงานแล้วก็มาทำความเข้าใจกับพี่น้องเป็นระยะระยะครับ วันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ปลิดโปรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ